กรมพลศึกษาจับมือกับสพฐนะคะจัดกิจกรรมครอบมงคลไหว้ครูมวยไทยประจำปี 2568 ค่ะ นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมครอบมงคลไหว้ครูมวยไทยกรมพลศึกษาประจำปี 2568 โดยมีนายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพลศึกษาพร้อมด้วยนางสาวสิริรักษ์ชูสวัสดิ์นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.นายชาคริตสิทธิฤทธิ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและรักษา รายการเบื้องต้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและสสโซเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยตลอดจนผู้ทรงคุณวุฒิมวยไทยและเยาวชนเข้าร่วมคับคั่งนะคะจัดกันที่สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้แพร่หลายในเด็กเยาวชนประชาชนได้เกิดความภาคภูมิใจในศิลปะการต่อสู้ประจำชาติได้ร่วมกันแสดงออกถึงมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยและเป็นการส่งเสริมใช้กีฬามวยไทยเป็นเครื่องมือในการทำกิจกรรมการออกกำลังกายเล่นกีฬาจนกลายเป็นวิถีชีวิตทำให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดีขึ้นค่ะ
ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะทั้งกีฬามวยไทยเราเนี่ยได้รับความสนใจทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยจำนวนมากมันเป็นคือซอฟต์พาวเวอร์เป็นจุดแข็งของซอฟต์พาวเวอร์เราด้วยซ้ำทีนี้การเผยแพร่เนี่ยเราก็อยากจะทำให้ถูกต้องตามอัตลักษณ์มวยไทยจริงๆคือมีตั้งแต่การครอบมงคลแล้วก็ไปจนถึงการไหว้ครูแล้วก็ไปถึงการ วิธีท่ามวยที่ถูกต้องอันนี้เราควรที่จะมีสถาบันหรือมีองค์กรกลางเนี่ยมาช่วยสนับสนุนเพราะไม่อย่างนั้นน่ะทุกคนคิดว่าเป็นมวยไทยก็ไปสอนที่ต่างประเทศมันอาจจะผิดๆแล้วก็อาจจะมีคนมาเคลมว่ามันไม่ใช่เพราะนั้นเราน่าจะมีสถาบันกลางที่จะช่วย support ในเรื่องนี้
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะมีผู้ทรงคุณวุฒิครูมวยไทยเข้าร่วมพิธีกว่า 40 ท่านด้วยกันค่ะอาทิครูสืบจุนทเกาสนอดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมพลศึกษาครูฟองเกิดแก้วผู้เชี่ยวชาญด้านมวยไทยและกระบี่กระบองดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณประธานสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือว่าอิฟมาตลอดจนรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์เมฆสวรรค์อาจารย์สมาธิจันทคล้อยนะคะหลายๆท่านได้มาร่วมทำพิธีครอบมงคลให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งเด็กเยาวชนประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินับพันคนค่ะนี่ค่ะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะ